วันนี้ผลประโยชน์ในน้ำมันเนี่ยมันเยอะมากเหลือเกิน รัฐบาลไม่มีทางปล่อยมือเรา แล้วก็บรรดาพวกที่ถือหุ้นเองเหมือนกันครับมันก็ไม่ยอมหรอกครับถ้าเรามีรัฐบาลแบบมาเลน้ำมันมาเลไม่ถูกอ่ะ ก็ดูมาจากบ่อเดียวกันด้วย ประเทศเพื่อนบ้านกันด้วยความจริงค่าแรงของมาเลนะแพงกว่าเรานะรายได้ต่อหัวมาเลตัวนี้ 10,000 เหรียญต่อคนต่อปีของเรายังเพิ่ง 5,000 เหรียญ ต่อคนต่อปีอยู่เลย ใช่ไหมครับราคาน้ำมันของมาเลควรจะแพงกว่าเราแต่เสือกถูกกว่าเราอ่ะดังนั้นบางอย่างเนี่ยมันเรื่องที่อยู่ที่นโยบายของรัฐบาลครับรัฐบาลเก่งๆเนี่ยเขาจะพยายามควบคุมค่าครองชีพให้มันต่ำเข้าไว้มันไม่ได้ว่าค่าแรงสูงแล้วประเทศจะเจริญนะครับ ค่าแรงสูงอาจจะกลายเป็นทำให้ประเทศเงินเฟ้อก็ได้ วิธีการที่เหมาะสมที่สุด เพื่อรักษาสถานภาพในการแข่งขันนะครับศักยภาพในการแข่งขันของประเทศเนี่ยคือเราต้องแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านได้ประเทศคู่แข่งเราเนี่ย วันนี้นะเราเสียศักยภาพไปแล้วในเรื่องของการด้านค่าแรงวันนี้ค่าแรงบ้านเราเนี่ยแพง มาเทียบกับพม่าลาวเขมรฉะนั้นสินค้าแล้วแต่ที่ใช้แรงงานเยอะๆเนี่ย เราเลิกคิดที่เราจะไปผลิตสู้เขาได้ วันนี้การปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกยางปลูกอะไรทั้งหลายแหล่ มันต้องใช้แรงงานเยอะ เรายังไม่มีทางขายข้าวได้ถูกกับเวียดนามหรอกเพราะเวียดนามค่าแรงก็ถูกแต่ถ้าประเทศเรารู้แล้วว่าอันนี้เนื่องจากค่าแรงมันแพงเราต้องเปลี่ยนใช้เครื่องจักร ในการปลูกข้าว เราจะทำให้ต้นทุนมันต่ำลงแต่ก็ทำไม่ได้เพราะอะไรวะ เพราะนาของเราแปลงเล็กเกินใช่ไหมสมัยก่อนอาจจะมีที่นาอยู่100 ไร่มีลูก4 คนถึงเวลาลูกเรียนจบเอาแบ่งที่นาให้มันคนละ25 ไร่การมีนาแค่25 ไร่คุณจะลงทุนใช้เครื่องจักรยังไงก็ไม่คุ้มแล้วต้องเปลี่ยนเป็นระบบสหกรณ์เอาที่นาทั้งหมดเข้าสหกรณ์ เป็นสมาชิกสหกรณ์ แล้วก็รวบรวมผลผลิตทุกคนมีที่ดินมาเป็นตัวลงทุนแล้วสหกรณ์ก็มีเครื่องจักรเครื่องจักรนี้เอามาเพื่อสำหรับสมาชิกสหกรณ์อาจจะมีที่นาทั้งหมด10,000 ไร่ที่เป็นของสมาชิกร่วมกัน ดังนั้นการทำนาเนี่ยใช้เครื่องจักรกันนะทุกคนกลายเป็นหุ้นส่วนกันแล้วก็แบ่งปันผลตามที่ดินที่แต่ละคนมี อย่างเงี้ยต้นทุนจะถูกลงแล้ว สมัยโบราณใช้การลงแขกใช่ไหมช่วยกันดำช่วยกันเกี่ยวใช่ไหมชาวบ้านนั่งถึงเวลาเที่ยงกับ กระติกในข้าวเหนียวโบราณ อย่างงั้นมันทำได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้ว ประเทศเราจะทำนาโดยใช้เครื่องจักรมันทำไม่ได้เพราะที่ดินมันแปลงเล็กเหลือเกิน จะไม่ต้องเช่าที่เขาบ้างต้องมาเช่ารถไถเขาบ้าง ใช่ไหมค่าเช่ารถไถบางที แปลงเล็กๆกูก็ไม่อยากมาให้ ไปแล้วไม่คุ้มใช่ไหมรถเกี่ยวข้าวรถสีข้าวรถอะไรแล้วแต่นะมันก็ไปทำแต่แปลงใหญ่ชาวนาเล็กๆก็ตายก็ต้องใช้แรงงานทำต่อ ก็ต้องใช้แรงมือคนทำต่อมันก็ไปไม่รอดแล้ววิธีแก้ถึงบอกว่าเนี่ยการแก้ให้ปลูกข้าวต้นทุนต่ำกว่าเวียดนามคือต้องทำยังไงให้ที่นาแปลงใหญ่ขึ้น และนำเครื่องจักรมาใช้เครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตรมาใช้แต่แน่นอนแล้วจะมีใครมาลงทุนซื้อที่ดินมาทำนาไม่ได้ ก็ต้องเอาเข้าเป็นสหกรณ์ให้ทุกคนมาเป็นสมาชิก แล้วก็ทำงานในรูปว่าเอาที่ดินทุกคนมาเป็นทุน แล้วก็ช่วยกันแล้วก็บริหารโดยสหกรณ์ ผลผลิตทั้งหมดขายเข้าสหกรณ์สหกรณ์เป็นคนกำหนดราคาขายของราคาออก อย่างเงี้ยมันก็เหมือนญี่ปุ่นที่สหกรณ์เขาระบบสหกรณ์เขาแข็งแรงมาก เขาสามารถกำหนดราคาพืชผลทางการเกษตรได้แต่วันนี้ คนไทยต่างคนต่างทำตัดราคากันเองบ้างพ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดราคาแต่เกษตรกรในหลายๆประเทศเกษตรกรเป็นคนกำหนดราคา หรือเปิดให้มีการประมูลนั้นถ้าแก้มันต้องแก้ในระบบอย่างนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับโดยทฤษฎีมันพูดง่ายอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมครับแต่ในทางปฏิบัติ ประเทศนี้มันขี้โกงไงในทางปฏิบัติก็ต้องปราบโกงให้ได้ก่อนนะ ว่าเอ้ยอันดับแรกเนี่ยต้องไม่มีการโกงทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย เราตั้งกติกาอะไรขึ้นมาทุกคนต้องเดินตามหมดมันก็ไม่มีการโกงอันนี้พอทำเป็นแบบนี้มีการลักลอบขายข้าวขายตัดราคากันเองนะ รายเล็กมันก็เสียเปรียบตลอดรายใหญ่กูมีข้าวเยอะใช่ไหม กูรอไม่ได้กูต้องรีบเอาเงิน มันก็ถึงว่าเกิดไม่เกิดความสามัคคีครับ จริงระบบสหกรณ์เนี่ยในหลวงท่านเอามาลงต้องนานแล้วแต่ว่าพวกเราไม่สามารถทำให้มันนะ แต่สหกรณ์มีไว้ไปกู้เงินครับ ติดหนี้สหกรณ์เนี่ยได้ไหมครับ สหกรณ์แทนที่จะมาช่วยในการที่บริหารงานบริหารต้นทุน แต่นี่สหกรณ์บ้านเราเลย ปล่อยเงินกู้ไอ้เหี้ย แทนที่ช่วยเกษตรกรในการกำหนดราคาขายผลิตภัณฑ์ นะผู้บริหารสหกรณ์ไม่เก่งทุกคนอ่ะถ้าลองโอเคระบบสหกรณ์ ภาคผู้ปลูกข้าวภาคกลางภาคอีสาน สหกรณ์ผู้ปลูกข้าวในจังหวัด สุรินทร์ใช่ไหมครับแล้วเอาอันนี้ไปต่อรองกับโรงสีแล้วก็พูดเลยต้นทุนเราไปขนาดนี้นะในการผลิตโรงสีจะรับซื้อได้เท่าไหร่ผู้บริโภคในประเทศจะได้ราคาข้าวเท่าไหร่ทุกคนต้องตกลงกันเรียบร้อยก่อนรัฐบาลอาจจะเป็นเจ้าภาพให้ ใช่ไหมฉะนั้นถ้าเกิดผลิตข้าวในขนาดนี้ราคาบริโภคในประเทศขนาดนี้จะมีเหลือส่งออก ปริมาณขนาดนี้ แต่ถ้าส่งออกในราคาแบบนี้สู้กับเวียดนามไม่ได้จะต้องลดราคาลดต้นทุนลง หรือว่าต้องลดปริมาณการผลิตลงหรืออาจจะต้องปลูกเฉพาะข้าวสายพันธุ์ที่ต้องการ สายพันธุ์ไหนที่ตลาดไม่ต้องการก็ต้องงดการปลูกเพราะปลูกมาก็ขายไม่ได้ ก็กลายเป็นภาระประเทศที่ต้องมานั่งจำนำอีกแต่วันนี้มันไม่มีรัฐมนตรีเกษตรที่มันเก่งขนาดนั้นรัฐมนตรีเกษตรเก่งๆก็โอเคเลยวันนี้เรามาทำนี้ว่าจะแก้ปัญหาในระบบโครงสร้าง การค้าข้าวในประเทศนี้ตอนนี้สมาคมชาวไร่อ้อยก็ขึ้นตรงกับอะไรกับโรงงานหีบอ้อยโรงงานหีบอ้อยเป็นคนกำหนดแล้วกูจะซื้อเท่าไหร่มันไม่ได้ เกษตรกรเราไม่แข็งแรงความรู้มันไม่มีพอถึงเวลาตั้งขึ้นมาก็เล่นพรรคเล่นพวก ประเทศก็ไปไม่ไหนชาวนาก็รวมตัวกันไม่ติดทุกวันนี้ รัฐบาลก็เลยต้องมาใช้วิธีเดิมคือพยุงราคาประกันราคาจำนำก็แค่นี้ประเทศนี้แม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกเพราะทุจริตมันเยอะไม่ซื่อตรงหักหลังกันเอง ตัดราคากันเองเอาเปรียบกันเอง ตลาดข้าวอยู่ในมือโรงสีไม่ได้อยู่ในมือชาวนา ชาวนาก็รวมตัวกันไม่ได้หรอกชาวไร่เองก็ ใช่ไหม แล้ววันนี้นะ ประธานในแต่ละจังหวัดเนี่ย ตั้งสมาชิกก่อนเลยว่านโยบายให้แต่ละจังหวัดไปตั้งสหกรณ์ผู้ปลูกข้าว โดยมีเงื่อนไขแบบนี้ทุกคนจะต้องรู้ต้นทุนตัวเองแล้วก็ให้แต่ละ ในระดับ จังหวัดก็มาระดับภาคระดับภาคก็มาระดับประเทศ ทุกคนจะต้องแชร์ข้อมูลกันใช่ไหมแล้วก็แชร์เลยว่าพื้นที่ปลูกข้าวมีเท่าไหร่ผลผลิตอะไรสายพันธุ์ข้าวเป็นแบบไหนพื้นที่ไหนเหมาะสมคู่ข้าวแบบไหน เรารู้แล้วเนี่ยใช่ไหมรัฐบาลก็มาเป็นตัวกลางเราโอเคนะวันนี้ โรงสีที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องตกลงกันเสร็จไม่ใช่ถึงเวลาปุ๊บไอสัตว์ลักลอบขายให้โรงสีที่ไม่อยู่ในนั้นอีกช่วงข้าวขาดข้าวราคาดีแอบขายเองอีกใช่ไหมช่วงราคาข้าวไม่ดีแม่งมาพึ่งสหกรณ์แต่ราคาข้าวดีแอบขายกันเองเหมือนกาแฟเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกาแฟแม่งขาด ความต้องการกาแฟประเทศไทยประมาณปีละ100,000 ตัน คนไทยผลิตได้ประมาณปีประมาณนัก 25,000 ตัน แต่เกษตรกรปลูกกาแฟเสือกไม่รวยเพราะอะไรเพราะว่ามีโควต้านำเข้ากาแฟ พอเกษตรกรได้ราคาดีของในประเทศยังไม่ทันหมดนำเข้าอีกแล้วไอชิบหายเจอกาแฟลาวตีไปปุ๊บเกษตรกรไทยก็ต้องยอมลดราคาลงมาเพราะมึงไม่ลดกูก็ซื้อลาว ใช่ไหมถ้ารัฐบาลบอกเลยนะราคากาแฟต้นทุนของประเทศไทย สมมติกิโลละ120กาแฟลาวกิโลละ80ถ้าใครจะนำกาแฟลาวเข้าก็ได้ถ้าเกิดกาแฟไทยขาดตลาดแต่ต้องจ่ายอัตราภาษีให้ราคาต้นทุนกาแฟอยู่ที่120เท่ากัน วันนี้ เมื่อกาแฟผลผลิตของไทยออกเรารู้แล้วกาแฟเนี่ยในประเทศไทยมันต้อง120ถ้าต่ำกว่านี้เกษตรกรตาย ใช่ไหมครับแล้วเราก็มีของอยู่ไม่ได้เยอะด้วยเราก็ต้องบังคับให้ใช้ของในประเทศหมดก่อนแต่ถ้าคุณจะนำเข้าก็ได้ ก็รัฐบาลก็ในเมื่อคุณซื้อเกษตรกร120ยังซื้อได้นี่ การที่คุณจะซื้อ กาแฟจากต่างประเทศมาแล้วต้นทุน120มันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นส่วนต่างนี้ขอเป็นรายได้รัฐ เก็บภาษี ดังนั้นราคากาแฟก็ในประเทศไทยก็120มึงจะนำเข้ามาก็120นำเข้ามารัฐก็ได้ภาษีด้วยถ้าใช้ในประเทศรัฐอาจจะไม่ได้ภาษีแต่เป็นการช่วยเกษตรกรไทย ใช่ไหมครับมันก็ทำให้ราคาผลผลิตกาแฟวันนี้ ชาวสวนติดต่อคุณมาร์คกาแฟออกแล้วซื้อไหมปีนี้กูจะซื้ออะไรกูขายไม่ได้ร้านกาแฟกูเจ๊งไปแล้ว เห็นไหมครับเหมือนกับมะพร้าวเนี่ยประเทศไทยใช้มะพร้าวเยอะมากแต่ชาวสวนมะพร้าวแม่งกับจนเพราะอะไรเพราะตอนนี้มันเปิดให้นำเข้ามะพร้าวเสรีเข้ามาเนี่ย มะพร้าวอินโดแม่งลูกหนึ่งบาทเดียวมะพร้าวไทยลูก5 บาทใครจะซื้อมะพร้าวไทยอ่ะแต่ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตกะทิอะไรโอสินค้าที่ใช้กะทิเนี่ยเราส่งออกไปเยอะแยะหมด มีทั้งน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ใช่ไหม แต่เกษตรกรสวนมะพร้าวจนนะ เพราะอะไรเพราะไอ้พวกระบบโควต้านำเข้านี่แหละครับ กูมีโควต้าอยู่กูนำเข้าอย่างเดียวเลยขายโควต้าอีกต่างหาก เกษตรกรชาวสวนนายขายไม่ได้หรอกเพราะว่าโดนของนอกตี ฉะนั้นมันต้องควบคุมเฮ้ยต้องใช้ของในประเทศให้หมดก่อนนะเว้ย ของนอกจะเข้าได้ของในประเทศทั้งหมดก่อน นี่ของในประเทศไม่หมดมึงปล่อยของนอกเข้าก็ชิบหายเลยครับมันทำไม่ได้เพราะอะไรแม่ง มันคนละกระทรวงบ้าง รับสินบนบ้างแอบให้โควต้าพิเศษกับนายทุนบ้าง ประเทศนี้มันเป็นแบบนี้นะถ้ามันเอาจริงนะเฮ้ยนโยบายว่าห้ามใช้ของนอกจนกว่าของในประเทศหมดเมื่อของในประเทศหมดแล้วเกษตรกรหมดแล้วถึงเปิดให้ เอาโควต้านำเข้าแล้วก็ต้องไม่มีการลักลอบนะ สัตว์แม่งบางทีลักลอบเข้ามาแจ้งดีแคลร์ว่าเอามา10 ตันแต่เอาเข้ามา100 ตันอย่างเงี้ย ประเทศนี้แม่งทุจริตทุกยอมย่าของเถื่อนประจำนะครับ มีอะไรบ้างที่เปิดนำเข้ามาแล้วแม่ง แจ้งตรงอ่ะแจ้งไม่ตรงหรอกไอ้เหี้ย พวกในดงในด่านนั่นแหละแม่งมา100ก็บอกว่ามา10ที่เหลือยัดใต้โต๊ะมันถึงรวยกันชิบหายไงวันนี้ของเข้ามาเนี่ย เปิดตู้หรือเปล่าที่มาศุลกากรเนี่ยเปิดตู้หรือเปล่าที่นำสินค้าเข้ามาเนี่ยเปิดตู้หรือเปล่า ดีแคร์จริงหรือเปล่าไอ้เหี้ย บางทีนำเข้าขยะพลาสติกแต่ข้างในแม่งซุก สินค้าสำเร็จรูปไว้เต็มไปหมดเลยเปิดตู้สุ่มตรวจตู้เดียวที่เหลือผ่านหมดโถ่ไอ้สัตว์ระบบแม่งเฮงซวยอ่ะ ถ้าเคยข้าราชการใครทำแบบนี้มีลักลอบสินค้ามามึงโดนนะติดคุกประหารชีวิตนะวันนี้รู้ป่ะไอ้ที่ขยะที่บอกว่าเอาขยะเข้ามาทำไมมากมายมหาศาลนะมันไม่ได้ขยะมันขยะอยู่ด้านนอกแต่ข้างในแม่งมีแต่สินค้าดีๆทั้งนั้นที่ลักลอบเข้ามาไงใครจะขยะเข้ามาทำส้นตีนอะไรรอบเดียวที่เป็นขยะอุตสาหไปตรวจเจอขยะที่ไหนนะครับแดกกันขนาดนี้ประเทศนี้บอกไงถ้าไม่ปราบโกงไปไม่รอดแล้วครับนำเข้าสินค้าคุณก็รู้อยู่แล้วแม่งเปิดตู้ที่ไหนนี่เรื่องที่ผมอยากทำมันเรื่องพวกนี้ที่ผมอยากทำแบบนี้ เป็นระดับนโยบาย ทำแล้วแม่งได้ทั้งประเทศไม่ใช่มาเอาแค่ซอยกูซอยเดียวคิวสองแถวแถวบ้านกูคิวเดียวอย่างเงี้ย แล้วผมจะทำไงไหวครับผมมีแค่คนเดียว